ดีครับศูนย์อยู่แล้วค่อยๆเหนียว โอเคลดปืนปึ๊บ
กดคันทางสไลด์ก็ได้ บางทีมันแข็งมากเห็นไหมอาจจะต้องใช้สองโอเค พร้อมไม่ต้องรอข้างล่างบีบเข้ามามือซ้าย จับผิดแล้วจากบีบีเมื่อกี้ยิงดีๆเหมือนกันผิดเลย
โอเค
เปิดขึ้นไปโอเค จัดศูนย์ จัดศูนย์เหมือนเดิมจัดศูนย์เหมือนเดิม จัดศูนย์เหมือนเดิม ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักนิ้วชี้ค่อยๆลั่นค่อยๆลาก ศูนย์อยู่นิ้วอยู่ค่อยๆลาก ค่อยๆเพิ่มน้ำหนัก นิ้วอยู่มาอีกทีนะ ค่อยๆช้าๆถึงศูนย์แล้วเหนียวได้ถึงศูนย์แล้วค่อยๆเพิ่มน้ำหนัก โอเค ต่อมาค่อยๆถึงศูนย์แล้วเพิ่มน้ำหนัก ค่อยๆเพิ่มน้ำหนัก ออกแรงทีละโอเคซ้ำได้ซ้ำได้ ออกแรงทีละนิด ให้ศูนย์อยู่ให้ศูนย์อยู่ตอนยิงให้ศูนย์หน้าศูนย์หลังอยู่ ทีนึงตอนนี้เล็งฐานมาเลยเล็งแถวฐานก็ได้ สูงสูงเลย รอหมดแม็ก ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ดีกว่า
ตัวจากมาจากนิ้ววอร์ม
ใช่ ใช่ผมต้องพักอย่างนี้ โอเค
ใส่
บรรจุ จุดเป็นจังหวะสองที่หน้าตัว หน้าตัวโอเค ได้ยินเสียงปืนแล้วค่อยพุ่งปืนนะ พร้อม3 4 7 6เอาไว้เตรียม พร้อมมันต้องยิงเร็วกว่านี้
ค่ะ
โอเค279เนี่ยอย่างเงี้ยแหละเวลาเนี่ยนี่คือการบริหารเวลาของแต่ละนัดพร้อม เตรียม
โอ้โหเจียน
อันนี้สาม เตรียม11.81